อ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายฝั่งนะครับผมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน นะเป็นฝั่งด้านหน้านะครับผมเพราะเขาจะฉายมาทางนี้ นะสุวรรณกายลำที่สองสุวรรณกายลำแรก สุพรรณหงส์นะครับ อ่า อ่า นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะตอนนั้นผมถ่ายอยู่ด้านหลัง
เรือไฟกำลังมาใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปด้านหน้าตรงนั้นแล้วก็ถ่ายมา
3 ตำบล
ว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ
จังหวัดสกลนคร มีประชากรทั้งหมด
มีทั้งหมด 7ลำนะครับ
954 คน ส่วนมากประกอบ
ไหนๆก็ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เห็นแบบทุกลำเลยแล้วกัน
ทำนาทำสวนและเลี้ยงสัตว์และอีกส่วนหนึ่งทำอาชีพหัตถกรรมคือการถักไม้กวาดดอกหญ้า มีนายสมคิดวีรพงศ์เป็นผู้นำหมู่บ้าน
อ่า เป็นด้านหน้า
บ้านโคกงอยเป็นหมู่บ้านที่เป็นศูนย์รวม ทางด้านการศึกษานะคะ ศาสนาและวัฒนธรรม
บรรยากาศช่วง
เป็นที่ตั้งของ
2 ทุ่มกว่านะครับผมจะ3 ทุ่มแล้วคนก็ยังแน่นอยู่นะครับ
โรงเรียนอนุบาลเต่างอยมีวัดศรีชมชื่นเป็นศูนย์รวมของชาวพุทธศาสนาศาสนิกชนผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านทุกคนมีความสามัคคี มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของอำเภอและหน่วยงานต่างๆ ราชการ คำขวัญของหมู่บ้านโคกงอยนะคะ
โอเค
ชุมชนมีคุณธรรมผู้นำเคร่งวินัยเยาวชนห่างไกลอบายมุขสุขทั่วหน้าอย่างพอเพียงนะคะ เรือไฟกลางคืนของชาวบ้านโคกงอยนะคะ
ชาวบ้านโคกงอย มีแต่ชื่องอยเลยนะแถวนี้
เรือไฟกลางคืนบ้านโคกงอยขบวนที่3นี่นะคะชื่อเรือคือสุพรรณหงส์ นะคะ เรือสุพรรณหงส์เป็นเรือไฟกลางคืนที่ชาวบ้านโคกงอยร่วมกันจัดทำขึ้นโดยตัวเรือทำด้วยโครงเหล็ก รองด้วยถังน้ำขนาด200 ลิตร มีความยาวเรือ 25 เมตร ความสูง 8 เมตร ไฟประดับ 2,500 ดวง ใช้น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เรือเป็นเรือแบบสุพรรณ
อยู่ทางฝั่งหน้าเวทีบ้างนะครับจะได้เห็นบรรยากาศว่า
หงส์ เรือ รูป การปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยจากอริราชศัตรูตอนนี้เราก็รอเรือไหลลงมานะคะเพราะว่าประดับไฟอย่างสวยงามนะคะไม่แพ้กัน
คนเยอะ อย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นลำที่1ลำที่2นะคะลำที่3เครื่องลงมาอย่างช้าๆนะคะ ชื่อเรืว่า
มุมนี้สวยนะครับผม
สุพรรณหงส์นะคะ โดยผู้นำหมู่บ้านคือผู้ใหญ่สมคิดวีรพงศ์นะคะเป็นผู้นำหมู่บ้านชาวบ้านโคกงอยส่วนใหญ่พี่น้องชาวโคกงอยประกอบอาชีพเกษตรกรรม และก็หัตถกรรมนะคะคือทำไม้กวาดดอกหญ้า เป็นอาชีพหลักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ชมเรือจากพี่น้องชาวโคกงอยหมู่3ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่น้องโคกงอยหมู่ 3ด้วยค่ะ
พญานาคโดนล้อมมาทุกท่าน
ขอบคุณมากนะคะสวยงามไม่แพ้กันนะคะกำลังไหลลงมาอย่างช้าๆนะคะ
พญานาคโดนขี่แล้ว
อันนี้ไฟที่ประดับในเรือไฟทั้งหมด 2,500 ดวงนะคะเรือมีความยาว
ตอนนี้
25 เมตรนะคะ
พญานาคของเรานะครับผม
25 เมตร ความสูง 8 เมตรนะคะสวยงามจริงๆนะคะ
โดนขี่หลังแล้ว <laughs> ไม่ค่อยเห็นนะโดนขี่หลังนะ
โดยแต่ก่อนก็มีท่านสอบต.ธุรัตน์อุระแสงนะคะเป็นสอบต.
นี่ โอ้โห สบายเลย
ของหมู่บ้านโคกงอยแต่ตอนนี้
นั่งกินบนหลังพญานาคนะครับ
ก็
เอาละสิงานนี้
ได้หมดวาระลงนะคะก็มีเหลือแต่ผู้นำหมู่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วย นะคะ ร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้านโคกงอย ประดิษฐ์ประดอยนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างกับเรือสุพรรณหงส์ลำนี้นะคะสวยงามมากนะคะ กำลังไหลลงมาอย่างช้าๆนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูโซนพญาเต่างอย
ไฟสว่างสวย
ไปทางนั้น
สวยงามนะคะ เรือลำนี้นะคะ มีความยาว 25 เมตรสูง 8 เมตร ใช้ถังน้ำขนาด 200 ลิตรนะคะรองรับน้ำหนักเรืออยู่ข้างล่างนะคะ และก็ใช้ไฟประดับ 2,500 ดวงไฟเราก็ทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะคือ ขวดเครื่องชูกำลังนะคะ ใส่ไส้ตะเกียงต้องสมัยโบราณนะคะแล้วก็ไฟก็จะมีความสว่างสวยปีนี้เรือแต่ละลำไม่แพ้กันเลยนะไฟประดับนะคะยังสว่างสวยครบทุกดวงเลยนะคะ
มาดูโซนพญาเต่างอยสักหน่อยนะครับ ช่วงคนเยอะไม่ค่อยได้เดินมา
มาแล้วนะคะ
นี่ ครับ
นะครับ
อันนี้เป็น
บนกลางลำเรือนะครับก็
อย่างที่บอกไปนะ เวลาเดินมาตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นที่แจ้งเกิดลุงพลนะครับ <laughs> ถ้ามาตรงที่นี้ต้องนึกถึงลุงพลนะไม่นึกถึงใครนะ จินตลาก็ไม่นึกถึงนะฮะ
มีเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะครับเหมือนธงชาติไทยนะครับ
ก็ยาวไปถึงโน่นเลยครับคนก็ยืนไปทางโน้นเลย
มีเหมือนปืนใหญ่เนาะ อันนี้ผมลองจินตนาการดูนะครับ
เดี๋ยวเดินดูไปสักหน่อยแล้วกัน
เครื่องบินหรือเปล่าทางต้นเนาะ
นะจะถือว่าเดินพา FC
โอ้นะครับเรียกว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างนะครับ
พี่น้องประชาชนดู บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะ คลิปอาจจะคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคนเห็นน้อย
ของหมู่บ้านนี้สำหรับช่วงสถานการณ์แสดงถึง
แต่ก็ถ่ายให้ดูนะครับ
ความรักชาตินะครับ ผู้ข่าวได้ไหมพี่เส้นในบ้านไหนบ้านหนึ่งนะ
ไว้เป็นที่ระลึก
ไทยนี้รักสงบนะครับแต่ถึงรบไม่ขาด โอ้ยบางคนไทยเพิ่ง
สาวเต้าง่อยและคอยอ้าย
เบิ่งในรถถังเพิ่งเนาะเครื่องบิน
เต้าง่อยและคอยอ้าย เสียง
นะครับกำลังบินเนาะ ทีนี้เพิ่งเรือลำนี้นะครับเรือไฟลำนี้มีเครื่องบินด้วย แล้วก็มีแผนทหาร
โซนนี้ผมมาตั้งแต่วันแรกนะที่ผมถ่ายคลิปแรกเลยตั้งแต่วันที่4นะครับ ตอนที่เขาแข่งเรือ อ๋อ เพราะว่ามันเหลือเรือ ในรถถัง โอ้ยแต่ว่ามันรถอยู่ข้างมี ไหนมาดูฝั่งนี้ โอ้อยู่ไกล กว่าจะมา ก็ถือว่า คนแน่นทุกจุดนะฮะทุกท่านนะ <coughs> เดินไปตรงไหนก็แน่นเลย เดินดูเดินดู เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมปีหน้าผมก็จะมาวันสุดท้ายอย่างนี้แหละ วันนี้ผมมาร้องแต่วันแรกเลยมันไม่มีคนมาเที่ยวก็ตกใจนะ วันที่4 5 6 7นะผมเดินทางวันที่3มาถึงตอนดึกๆนะครับ แต่วันสุดท้ายก็ถือว่าอุ้ยคนมากันเยอะมากเลยไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ นะครับ บรรยากาศ นะ ก็ถือว่าถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูนะผ่อนคลาย นะครับ โอ้เรือลำนี้สวยมากเลย เดี๋ยวหามุมถ่ายให้ทุกท่านได้ดูสักหน่อยได้ว่า เพราะว่าเรืออีก5ลำนะฮะ เขาจอด อยู่ทางนี้แล้วก็ไปเรียงกัน ลำนี้สวยมาก เดี๋ยวซูม ลำนี้ออกแบบได้สวย โอ้ยคนเยอะมากมองไปเห็นแต่แสงโทรศัพท์ ถือว่าแสงมันช่วยนะให้เห็นคนที่จริงแล้วมองไปไม่เห็นนะมองด้วยสายตามันมืด นะครับ อันนี้ก็ สองทุ่ม 57นะครับผม 20:57 น.นะครับ ลำที่3ไปแล้วนะครับ อันนี้ลำที่4 4 5 6ลำที่7น่าจะยังไม่ติดไฟหรือเปล่า นะครับ บรรยากาศ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ